Good evening, everyone. Tonight we gather to celebrate the beauty of Loy Krathong, a time to show gratitude to rivers that sadden us as a moment to let go of the past, welcoming new blessing that lie ahead. Loy Krathong symbolizes not only our hearts in hearts, but also our hearts in love, hope, and harmony. May this evening bring peace, happiness, and inspiration to all. Thank you. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พวกเรามาร่วมกันในคืนที่งดงามของเทศกาลการลอยกระทง แสดงออกต่อการกตัญญูต่อสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรา และยังเป็นการปล่อยวางสิ่งที่ผ่านไป และเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ที่กำลังจะมาถึงค่ะ ลอยกระทงไม่เพียงแต่เป็นเอกลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงหัวใจของเรา เป็นหนึ่งเดียวในความรัก ความหวัง และความสามัคคีค่ะ ดิฉันหวังว่าค่ำคืนนี้จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสุข ความสงบ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ความสามารถด้านการสื่อสารของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นความสามารถทางด้านของการเป็นพิธีกรค่ะ ทางนี้นะคะ ขออนุญาตสาธิตการเป็นพิธีกรเนื่องในงานลอยกระทงค่ะ ขออนุญาตค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกมลาไสยที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกันตาปูทองหล่อ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างมากที่ได้เป็นพิธีกรเนื่องในงานลอยกระทง ทุกท่านคะงานลอยกระทงนั้นเป็นพิธีกรรมเป็นประเพณีที่งดงาม สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ ทุกท่านคะงานลอยกระทงในปีนี้เป็นอะไรที่น่าสนุกสนานเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าเรามีการประกวดนางนพมาศถึงทั้ง 7 ชุมชนค่ะ โดยงานของเรานะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 15:30 น.ค่ะ ท่านประธานในพิธีก็จะเดินทางมาถึงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงสวดๆให้น้องด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณน้องน้องหมายเลข5นะคะ น้องแอปเปิลค่ะ ขอเสียงสวดๆให้น้องแอปเปิลนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ พร้อมชิมใช่ไหมคะ น้องไข่มุกพร้อมชิมนะคะ ท่านคณะกรรมการพร้อมชิมนะคะ รอชิมนะคะค่ะนะคะ โชว์ได้เลยค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
หมายเลขใดค่ะได้รับดอกไม้จำนวนมากที่สุดนะคะ หมายเลขนั้นจะได้รับรางวัลขวัญใจชุมชนจากเทศบาลตำบลกมลาไสยค่ะ เพียงท่านนะคะชื่นชอบหมายเลขไหนนะคะ เพียงเชียร์ตำแหน่งนี้ซื้อดอกไม้เท่านั้นนะคะ นางนพมาศในชุมชนของท่านค่ะ จะได้รับรางวัลขวัญใจชุมชนจากเทศบาลตำบลกมลาไสยค่ะ และรายได้นะคะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะ ทางเทศบาลตำบลกมลาไสยค่ะ จะคืนให้กับชุมชนของท่านค่ะ
ค่ะนะคะดอกไม้ที่อยู่ในมือของท่านนะคะส่งมอบให้กับน้องๆได้นะคะณตอนนี้นะคะอีกสักพักนะคะเราจะขออนุญาตงดรับดอกไม้นะคะเพื่อที่จะได้รวบรวมคะแนนในการประกาศผลในค่ำคืนนี้นะคะ
เชิญเลยนะคะ ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจน้องนะคะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ ขออนุญาตคุณครูด้วยนะคะทำหน้าที่ด้วยนะคะเก็บดอกไม้จากน้องๆนะคะจากสาวงามทั้ง7ท่านด้วยนะคะขอเชิญเจ้าหน้าที่ของ
ค่ะคุณครูนะคะ ยืนประกบหลังน้องได้เลยนะคะ
ค่ะ นะคะซึ่งการประกวดของเราก็ได้ผ่าน3รอบมาแล้วนะคะซึ่งเชื่อมั่นว่าแต่ละท่านก็มีน้องๆอยู่ในใจของท่านอยู่แล้วนะคะซึ่งจะตรงกับท่านคณะกรรมการหรือไม่อย่างไรนะคะรอฟังผลจากท่านคณะกรรมการนะคะซึ่งตอนนี้ท่านคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนะคะสำหรับสาวงามทั้ง7ท่านนะคะค่ะในนามของเทศบาลตำบลกมลาไสยนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณชุมชนทั้ง8คุ้มวัดทั้ง12ชุมชนนะคะที่ร่วม ให้ความร่วมมือกับเทศบาลตำบลกมลาไสยเรา
ตำบลกมลาไสยค่ะ
นะคะค่ะ หมดหรือยังคะ ดอกไม้อย่าเก็บกลับบ้านนะคะไม่มีคุณค่าค่ะ ท่านต้องมอบให้กับสาวงามแค่นั้นนะคะ ค่ะ นะคะที่อยู่ในมือของท่านเชิญนะคะ รวมมอบส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวงามนะคะซึ่งดอกไม้ของท่านจะมีคุณค่ากับน้องในค่ำคืนนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะซึ่งวันนี้นะคะถ้าสมมติว่าน้องๆท่านไหนนะคะได้
ได้ดอกไม้จำนวนมากนะคะก็จะได้รับรางวัลขวัญใจชุมชนจากเทศบาลตำบลกมลาไสยค่ะ
ช่อดอกไม้เยอะนะคะ ค่ะ น่าจะหมดนะคะ ถ้าจะขออนุญาตให้น้องๆเดินโชว์อีกสักรอบคงจะไม่ไหวนะคะ สงสารน้องนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตให้น้องยืนส่งยิ้มอย่างเดียวนะคะยิ้มได้เลยนะคะลูกนะคะ
ยืนส่งยิ้มหวานๆค่ะ
เดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังจะรอการประกาศผลการรวบรวมคะแนนจากท่านคณะกรรมการนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะการประกวดของเราได้เสร็จสิ้นลงนะคะ รอลุ้นช่วยกันนะคะค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะนำเรียนว่าเงินรางวัลนะคะว่ารางวัลที่1รางวัลชนะเลิศมีอะไรบ้างนะคะค่ะเรียนเชิญน้องจูนค่ะ
ค่ะรางวัลชนะเลิศนะคะนางนพมาศประจำปี 2567 ค่ะได้รับรางวัลนะคะพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนะคะและจำนวนเงิน 5,000 บาทค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้รับจำนวนเงินนะคะ 4,000 บาทค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะได้รับเงินนะคะจำนวน 3,000 บาทค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่3นะคะได้รับเงินนะคะจำนวน 2,000 บาทค่ะ รางวัลชมเชยรางวัลละ 1,500 บาทค่ะและรางวัลนะคะขวัญใจชุมชน1รางวัลจำนวนเงินนะคะ 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะ
ขออนุญาตสาวงามนะคะทั้ง7ท่านถอยหลังคนละก้าวค่ะ ถอยหลังคนละ1ก้าวนะคะเวลาเราประกาศรางวัลเราจะขออนุญาตให้น้องๆเดินขึ้นบนก้าวมา1ก้าวนะคะเพื่อที่จะรับรางวัลนะคะค่ะซึ่งรางวัลวันนี้นะคะเดี๋ยวอดใจรอแป๊บหนึ่งค่ะ พร้อมนะคะ ค่ะ น่าจะพร้อมนะคะขอประกาศรางวัลเดิมนะคะเป็นรางวัลขวัญใจชุมชนเหมือนเดิมนะคะซึ่ง ค่ะ เทศบาลตำบลกมลาไสยนะคะขออนุญาตประกาศรางวัลขวัญใจชุมชน1รางวัลเป็นรางวัลแรกนะคะได้แก่ หมายเลข1ค่ะ นะคะนางสาวชมพูนุชผาสุขค่ะน้องชมพูเชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะ นะคะลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดศักรินทร์ภูงามเงินนะคะเป็นผู้มอบรางวัลขอกราบเรียนเเชิญค่ะ ขอชื่นชมด้วย แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องหมายเลข1นะคะ น้องชมพูนุชผาสุกนะคะ หรือน้องชมพูนะคะ จากชุมชน ในเมืองหมู่ที่1นะคะ ส่งเข้าประกวดนะคะ ของค่ำคืนนี้นะคะค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดสกลินภูงามเงินนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลกราบเรียนเชิญค่ะ นะคะ ซึ่งน้องจะได้รับรางวัลวันนี้นะคะ ก็จะมีเงินรางวัลจำนวน 3,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลและก็สายสะพายนะคะ ค่ะ สวดๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ยินดีด้วยนะคะยินดีกับน้องๆนะคะ กับน้องหมายเลข1นะคะ ค่ะ ค่ะเป็นรางวัลขวัญใจชุมชนนะคะก็รวมแสดงความยินดีกับ น้องหมายเลข1นะคะ ค่ะซึ่งผลรางวัลต่างๆก็น่าจะมาแล้วนะคะค่ะ หลังจากมอบรางวัลขวัญใจชุมชนเสร็จนะคะ จะขออนุญาตประกาศรางวัลชมเชยนะคะ ซึ่งจะมีอยู่3รางวัลด้วยกันนะคะ ของค่ำคืนนี้นะคะ ลุ้นช่วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพ ร่วมกับท่านปลัดนิดหนึ่งนะคะ สำหรับสาวงามนะคะ ต้องแสดงความยินดีกับน้อง หมายเลข1นะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผลรางวัลชมเชยนะคะ รางวัลชมเชยมีอยู่3รางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลละ 1,500 บาทค่ะ หมายเลข2ค่ะ นะคะน้องกันตาภูทองหล่อค่ะ จากชุมชนกุดกว้างหนองโกหมู่ที่3ตำบลหลักเมืองส่งเข้าประกวดค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่าน เบญจวรรณ แสงสวัยนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ
หมายเลข3ค่ะ
ธนธิดาคลั่งดีนะคะ จากชุมชนปากน้ำหมู่ที่ 12 ตำบลกมลาไสยค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านเพชรศิริภูงามเงินค่ะ เป็นผู้เชิญรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับสาวงามหมายเลข3นะคะ จากชุมชนปากน้ำนะคะส่งเข้าประกวดนะคะ
น้ำหมู่ที่ 12 ค่ะ
รางวัลชมเชยท่านที่3ค่ะ ได้แก่หมายเลข
ได้แก่หมายเลข 5 ค่ะ
5ค่ะ
นางสาวปิยธิด พันศรีค่ะ จากชุมชนฟากปาหมู่ที่ 14 ตำบลกมลาไสยค่ะ
ค่ะนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ภัควรินทร์มานะสิริสิทธิ์นะคะอาจารย์มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์เป็นผู้เชิญรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ นะคะรางวัลต่อไปนะคะของ
ค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 เงินรางวัลจำนวนเงินนะคะ 2,000 บาทค่ะ ได้แก่หมายเลขไหนคะ
หมายเลข
ได้แก่หมายเลข 6 ค่ะ นางสาวจิราพรวิสุเรค่ะ จากชุมชนน้ำจันหมู่ที่
ค่ะ
7 ตำบลกมลาไสยค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญดรเกษรแสงศักดิ์นะคะเป็นผู้เชิญรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ เหลือสามสาวงามนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะเหลืออีก3สาวงามนะคะขออนุญาต3เบอร์ที่ยังไม่ได้รับรางวัลก้าวมาข้างหน้าเลยค่ะเชิญด้านหน้าเวทีเลยค่ะ3สาวงามนะคะ <laughs> ร่วมลุ้นด้วยกันนะคะค่ะขออนุญาตน้องๆชิดกันอีกนิดนึงค่ะด้านหน้าเวทีค่ะ ชิดกันด้านหน้าเวทีนะคะเชิญด้านหน้าเวทีนะคะค่ะแล้วก็ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านรองยุวรินทร์พีรวราสิทธิ์นะคะท่านรองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลกำมะลาไสยนะคะท่านรองวิจิตรสาพรคงเมืองนะคะรองนายกเทศมนตรีตำบลกำมะลาไสยนะคะท่านที่ปรึกษานะคะท่านสมศักดิ์แสงสีด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับน้องๆค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะนะคะลำดับต่อไปจะขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ
เงินรางวัลนะคะจำนวน 3,000 บาทค่ะ
ได้แก่
ได้แก่หมายเล
หมายเลข
ข หมายเลขไหนคะ หมายเลข 7 ค่ะ นางสาวพันนรีวิทยบูรณ์ค่ะ จากชุมชนดอนสวรรค์หมู่ที่ 11 ตำบลกมลาไสยค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญท่านที่ปรึกษานะคะท่านสมศักดิ์แสงสีเป็นผู้มอบรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ เหลือประกาศรางวัลชนะเลิศนะคะรางวัลชนะเลิศ เหมือนสาวงาม ค่ะนะคะพิธีกรก็ตื่นเต้น นะคะพี่หนูจูนพร้อมประกาศนะคะจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนะคะของค่ำคืนนี้รางวัลชนะเลิศได้แก่
รางวัลชนะเลิศนางนพมาศประจำปี 2567 ได้แก่หมายเลขไหนคะ ได้แก่หมายเลข 4 นางสาวเบญจวรรณพันเพ็ญค่ะ
หมายเลข 4ค่ะ
จากชุมชนโนนสว่างหมู่ที่ 5 ตำบลหลักเมืองค่ะ
ส่งเข้าประกวดนะคะค่ะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านยุวรินทร์พีรวราสิทธิ์นะคะรองนายกเทศมนตรีเป็นผู้มอบรางวัลขอกราบเรียนเชิญค่ะ นะคะ ส่วนน้องที่เหลือนะคะก็จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่หมายเลขไหนคะพี่หนูจูน
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะคะ เงินรางวัลจำนวน 4,000 บาทค่ะ ได้แก่หมายเลข 1 นะคะ นางสาวชมพูนุชผาสุขจากชุมชนในเมืองหมู่ที่ 1 ตำบลหลักเมืองค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองยุวรินทร์ค่ะ นะคะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่างเบิร์ดเสือ 05 นะครับ เอาไว้พบกันปีหน้านะครับ 2568 นะครับ
ใสนะคะเป็นผู้มอบรางวัล
ประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และก็ลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้กับท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ร่วมถ่ายรูปกับสาวงามทั้ง7ท่านนะคะ